ขณะนี้นะครับคุณพิธาก็เดินทางมาถึงแล้วในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบสองนาทีนะครับ
เอาตบมือหน่อยเร็ว สัมปโยโควิปโยโคสัมปยุตเตนะวิปโยตังวิปยุตเตนะสัมปยุตตังอสังขยิตัง สหปัญญติโย อายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติโสตปัญญาติอินทรียปัญญาติโภคลปัญญาติเกตาวตาปุคลานังปุคลปัญญาติสมยวิมุต อสมยวิมุตโต
ข้อความก็คือขอให้วิญญาณของ
สุป ธัมโม อสุป
อ่าคุณ
ธัมโม
เนติพรนะครับเดี๋ยวเราดู
ปริหานธัมโม
ไปสู่สุคตินะครับขอให้วิญญาณคุณ
อปริหา นธัมโม
ครับเดี๋ยวนักข่าวด้านนอกนะครับ
สุ ป นาโต
นักข่าวด้านนอกนะครับ
โทอเวราคณาธาโทปุถุชนะโทตระโภพยุอโนโตอภโย
คุณพิธาก็เดินทางเข้าไปด้านในแล้วนะครับ
สัพพะ นะโม อาภาสา
เมื่อสักครู่ก็เวลา
นะ โย